ครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ มื้อนี้เฒ่ากิติชัย พาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมตลาดสด วันพุธ ที่อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี นะครับ แม่ค้า แม่ค้าอยากเห็นเจ้าของ ช่องนายกิติชัยบาลีเด้อ มื้อแลงกดเข้าไปเบิ่งครับ อันนี้แม่ค้าห่อหมก
หมกปลาจ้า
หมกป่า ตั้งแต่โควิดมานี่เป็นจังไดล่ะ คนขายกับคนซื้อไผหลายกว่ากัน คนขายกับคนซื้อไผหลายกว่ากันโควิดมาเนี่ย
คนขายหลายก็คนขายพร้อมคนซื้อบ่พร้อม
คนขายหลายก็ อันนี้ปลาสมเนาะปลาสม
ปลาส้มแซ่บค่ะ
ครับปลาสมแซ่บ แมลงเบิ่งได้ช่องนายกิติชัยบาลี YouTube กดเข้าไป
จ้า
เห็นเลย คนสวยๆอ่ากิติชัยบาลีอ่าให้เห็นแม่ค้าห่อหมก
ความกิติชัยวาลี
แม่ค้าปลาสม อันนี้คือแม่
เดี๋ยวจะไปติดตาม
ครับติดตามกด
บัว subscribe ถ้าซื้อถ้าซื้อสิติดตามแล้ว
กดติดตามให้แน่เด้อ กดติดตามให้แน่กด
subscribe เลย
อ่ากดไลค์กดแชร์ให้แน่ พอได้มีค่าน้ำมันรถ ไปหาทายมองหันมองนี้มาให้เบิ้งอืมอืมอืมอ่า
ปลาส้มจาก
อ่าเดี๋ยวขอขึ้นหน้าจอที่ขึ้นหน้าจอนี่สวยๆ
ไหลหลอดไหลหลอด วังสามหมอ
โอเคครับผม มาเจ้านี่ มาเบิ่งเจ้านี่เจ้าตัวบ่อยู่ขาย
ตัวเล่นนี้แล้ว
เจ้าตัวเล่นนี้ขาย ขายไอ้ ลูกชิ้น ลูกชิ้นเจ้าเจ้าของร้านแล่นหนี อันนี้เจ้าของร้านขออนุญาตถ่ายทำหน่อยเด้
ค่ะ
ออ่าเปิดหน้าสวยๆโอเค เปิดหน้าเบิ่ง
ข้าวเหนียวทุเรียนจ้า
ข้าวเหนียวทุเรียน
ยี่สิบบาทกินแล้วเบาหวานขึ้นมันแซ่บ
ยี่ โอ้โหกินแล้วเบาหวานขึ้นเลย ช่วงนี้
ฮะ
ช่วงนี้ช่วงโควิดนี่คนคนขายหลายก็คนซื้อ
แม่น
<laughs> คนขายหลายก็คนซื้อขออนุญาตมื้อนี้มาถ่ายทำอ่า
จ้าจ้า
อ่าตลาดสด
ไปไปไทยทำแล้วก็ไล่คนมาซื้อลงเฟซนั่น
อ่า ตลาดสดให้พี่ให้น้องเบิ่งสิไปทุกหมองทุกจุด อืม อันนี้ ร้านนี้คนขาย บ่ท่านได้มามีตั้งแต่เก้าอี้มีแต่โต๊ะ สำหรับร้านนี้ ส่วนมาฮอดร้านนี้ก็มีแต่เก้าอี้ มีแต่โต๊ะ อันนี้ร้านนี้เป็นร้านขนม ร้านขายขนม อันนี้ยังว่าเห็นคนซื้อมาเลย บรรยากาศคนซื้อให้พี่น้องเบิ่งครับแป่นจางปาง มีแต่คนขาย
ยังพันมามันฮ้อนอยู่จ้า
คุณแม่ขออนุญาตถ่ายทำได้บ่
จ้าเอาเลยค่ะ
ได้เนาะ
เอาเลย
เอออยากเห็นรูปเจ้าของเบิ่งใน
พายไปใส่เลย
YouTube เด้อมื้อแลง ช่องนายกิติชัยบาลีครับ ไปเห็นรูปเจ้าของแล้วก็กดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์ให้แน่เพราะให้ได้มีค่าน้ำมูกน้ำมันรถไปหาท้ายมองหันมองนี้ ครับ อันนี้ขนม ขนมถุงละจักบาทนี่ ถุงละสิบบาทสิบบาทค่าว่าสันอันนี้ก็
บาท
อันนี้ก็ขนมเนาะถุงละสิบบาท อันนี้แม่ค้าแผงนี่เป็นขนมอย่างเดียวครับ ขนมหวานแม่ค้ากนาหวาน
เออ
โอเคโชคดีขายดีขายดีเด้อช่วงโควิดนี่ ครับผม ครับอันนี้มาซื้อบ่นี่ขออนุญาตถ่ายเด้อสวยๆเออขออนุญาตเด้อเด้ออย่าฟ้องกันเด้อ
จ้าจ้า
อันนี้เด้อขออนุญาตถ่ายเด้อสวยๆนี่อย่าฟ้องร้องกันเด้อ
บ่ได้ดอก
อันนี้อาจารย์ขาประจำใส่กรอกนี่ขออนุญาตถ่ายถ้ำจังหน่อยเด้ออาจารย์เด้อ
เอาเลยครับ
เออโอ้ใส่กรอก หกอันห้าสิบบาทเราขายแซ่บอร่อยของเรา พี่น้องอยากอุดหนุนเชิญได้เลยที่ตลาดสดอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี เราเป็นครูสอนอยู่โรงเรียนเทศบาลนี่ละโอ้เราใจดีมื้อนี้เห็นแต่เล่าแต่ว่าแฟนบ่เห็น แฟนจะไปทางไหน
เพิ่นฉีดวัคซีนครับ
ซีโอมื้อนี้ซักวัคซีน
แม่น
ภาษาลาวเขาเอิ้นซัก
อืมซักวัคซีน
อืมซักวัคซีนมื้อนี้ <laughs> มื้อนี้แฟนไปซักวัคซีนอันนี้ข้างเคียง อันนี้มันหานาทีถุงละจักบาท
ถุงละเศร้าครับ
ถุงละเศร้าคันมีคนมายี่สิบบาทนี่ขาดทุนบ่
กระบัวครับ
บ่ที่ขายได้อยู่เป็นบ่
พอได้ขายพอได้ขาย
โอ้ถุงละเศร้าแต่ว่าคันมีคนมาซื้อยี่สิบบาทนี่ก็บ่ขาดทุน
แม่น
โอเคโอเคอันนี้ขายได้ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ อันนี้หัวสิงไข่ หัวสิงไข่นะครับเพิ่นก็มีมาขาย ขออนุญาตถ่ายทำ YouTube ได้บ่เนาะฟังทั้งนี้ ได้ตี
ได้อยู่ค่ะค่ะ
โอเคได้เนาะภาพสวยๆหน่อย
ค่ะ ค่ะ
อันนี้กาแฟอยากเห็นรูปเจ้าของมือแรงเบิ่งอยู่ช่องนายกิติชัยบาลีกดเข้าไป YouTube เห็นเลย
ค่ะ
เห็นอยู่หันละนี่ ทั้งเบิดหลายสิ่งหลายอย่างน้ำบักพร้าวปั้นก็มี
จ้า
โอ้น้ำบักพร้าวปั้นน้ำลำไย
จ้า
มีเบิดนะครับแต่ว่ามีแต่คนขาย แต่ว่าคนซื้อบ่เห็นเด้มัน
ยังว่าท่านมา
นี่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 คนซื้อสามคน <laughs> เห็นคนซื้อสามคน bye bye นะลูก <laughs> bye bye กล้องนะอ่ะ โอเคโอเคโอเคอ้าว เห็นคนซื้อสามคน <laughs> นี่นี่นี่อันที่สี่คนซื้อ <laughs> นั่นนั่น นั่นย่างอยู่นั่นอัน เออผู้ที่ตามนั่นย่างอยู่นั่น <laughs> อ๋อ ทั้งพี่นอไม่ไล่นี่ขออนุญาตถ่ายทำเนี่ยเด้อ ได้เนาะ ขออนุญาตถ่ายทำ ช่องนายกิติชัยบาลี YouTube กดเข้าไปเบิ่งเลย อันนี้อันจักบาทนี่
ยี่สิบจ้า
ยี่สิบสมมุติมีคนมาซื้อเศร้าหนึ่งได้บ่นี่
ได้จ้า
บ่ขาดทุน
บอจ้ะ
เออคันบ่เป็นหยังคันบ่ขาดทุน อืมอ้าวโอเคโอเค อันพี่ลูกชิ้นขาประจำ ขออนุญาตถ่ายทำในเด้อขาประจำเจ้าแม่ตลาดสดตัวนี้ <laughs> <laughs> เจ้าแม่ประจำตลาดสดโนนสะอาดบ่ไปไสมาไสขายอยู่นี่ตลอดขออนุญาตถ่ายหน้าสวยๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง
ว่ามีสวยดอกเขาแล้ว
เฮ้อ สวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่มีราคาทุกอย่างนะครับราคาสั่งได้ตั้งห้าบาทขึ้นไป นะครับ
อันนี้
อันนี้ลูกชิ้น
จ้า
ลูกชิ้นนะครับ เจ้าประจำอยู่ตลาดโนนสะอาดนี่แหละครับมาย่ำใดเห็นย่ำนั้น มื้อนี้ไปทางไหนจักเทีย
บ่ขายจะเสียบัดนี้
อืม บ่ไข้บ่หนาวบ่ป่วยจักเทีย
บ่ล่าจะเสียบัดนี้
เออเออเอออ๋อ
ล่าบ่ได้หนีหลาย
อ้าวโอเค คันเขาไปเบิ้งช่องนายกิติชัยบาลีแล้วก็กดติดตามกด ไลค์กดแชร์ให้เราในเด้อเพราะได้มีค่าน้ำมูกน้ำมันรถ ครับ มาขาประจำเจ้าเก่านะครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมจ้ะ
ขาประจำเจ้าเก่า นี่นะครับเต้าหู้เพื่อสุขภาพครับ
สามถุงละคะ
เต้าหู้เพื่อสุขภาพ อันนี้ก็เคยแต่งก่อนให้หลายเทื่อได้บอกให้ไปแจ้งความโรงพักโรงพักก็บ่ไป
ถึงจะบาทก็คือสิบบาทเด้เนาะ ถุงละสิบบาทจ้ะพี่
อืม มืออื่นให้ไปแจ้งความโรงพักเด้อ
ฮะ
ให้ไปแจ้งความโรงพักมืออื่นน่ะ
แจ้ง
ให้เมียเป็นผู้ไปแจ้ง
แจ้งทำไมเหรอ
แจ้งก็บอกว่า แฟนกินน้ำเต้าหู้ไม่ได้นอนทั้งคืน
โอ้ย
สู้ไม่ไหวแล้วจะเลิกลากันแล้วบอกอย่างนี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็แตกกันมาซื้อ
อุ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็จะแตกกันมาซื้อน้ำเต้าหู้ เราต้องโฆษณาอืมเราก็ต้องโฆษณา โอ้ขออนุญาตถ่ายสวยๆนึกว่าไผ่เปิดนาจังน้อยดู
ไหนส้นสวย
โอ้เจอพี่น้องเก่า <laughs> โอเคครับผมอยู่ดีสบายครับผม ครับผมช่อง
แม่ค้าแม่หยิบมาเลย
อ่าช่อง YouTube ตอนนี้ อ่าถ้าดูเข้าไปก็ กดติดตามมาหน่อยอ้าวมาเจอเพื่อนเก่า มาเจอเพื่อนเก่าประเภท
เอาเงียนเก่าเด็
อ่า เขาเรียกว่าโรตี
ครับ
โรตีเจ้าเก่า
เก่า
ขาประจำอยู่ตลาดอำเภอโนนสะอาดมาจากปีแล้วหัวหน้า
การที่ห้าปี
สามสิบห้าปี
เรื่องศาสตร์
ป้าโตเว้าไทยเป็นได้เมียคนไทยมีลูกเป็นคนไทย
ครับ
นี่แหละครับ เราบ่ได้ขายอย่างอื่นขายตั้งแต่โรตีอย่างเดียวครับ
ครับใครยังไงมัวนะ
แต่ว่าแต่ว่าย่ามเป็นนั่นแพ้หมูตลอด
เราตลอด
หมาหมาดำหมาดำหมาดำ
มาดาม
หมาดำหมาแดง
ผู้หญิงนี่
แพ้เออแพ้ตลอด <laughs> แพ้หมูตลอดเอาว่าทั้งนี้ปิ้งไก่ขออนุญาตเออ ขออนุญาตปิ้งไก่นะครับขออนุญาตถ่ายสวยๆเป็นหยังจังต้องมาถ่ายวะที
ครับผม
ช่วงโควิดเนี่ยระวังคนซื้อกับคนขายไปเสียหลายก็กันจะได้ ก็เลยมาเบิงอืมก็เลยมาเบิงฮะ
ครับผม
นั่นละไม่เห็นละมิ่งเจ้าคนขาย ไก่นี่ก็จักสิได้ขายบ่ได้ขายได้เนี่ยอ่า
พิงไว้ครับพิงไว้
เออปิ้งไว้ค่าโชคค่าโชคหมันเนาะโอ้นี่ดิผู้ที่มาซื้อให้แล้วนี่นี่เด้นี่นี่นี่ ผู้ที่มาซื้อนี่โอ้นั่นได้ขายแล้วได้ขายแล้วโชคหมันแล้วปะเนี่ย ได้ค่าตลาด
ครับผมจะขาดตลาดแล้ว
ได้ค่าตลาดแล้ว เอาสิไปทับฟังทั้งพีเด้อบาทเนี่ยขออนุญาต บรรยากาศคนซื้อบ่มี มีแต่คนขาย คนซื้อจักไปทางใด
มันติดสารพิษ
มาแล้วขออนุญาต
ค่ะถ่ายทำอะไรมีกายศาสตร์
ถ่ายทำยูทูบเบอร์
จะไปลงช่องไหน
ช่อง ช่องนายกิติชัยบาลี กดเข้าไปเบิ่งได้เลยเห็นเจ้าของมือนี้ เจ้าแม่ตลาดอำเภอโนนสะอาดตัวเนี่ยวันพื้นผู้ไก่ อันนี้ไม่ยังเนี่ยเผือก
เผือก
เผือกส้มโอ แนวเคย
แบบอะไรขนม
ส้ม
บะไม่ใช่ต้มลูกพับลูกพับ
ลูกฟักโอเค ท่านได้ขายค่าตลาดไปแล้วมือหนึ่งท่านได้ค่าตลาด
ยังเลยเพิ่งมา
ยังว่าท่านได้ค่าตลาดเลย อันนี้ก็เพื่อนเก่าเจอตลอด
เจอตลอด
เจ้าเก่าอืมเจ้าเก่าขายเนื้อแดดเดียวขายไส้กรอก ขายห่อส้ม ขออนุญาต
ต้องมาซื้อนะนี่ถ้าถ่ายทำแล้วต้องซื้อนะ
ขออนุญาตมาถ่ายทำลง YouTube ในเด้อ เออถ่ายทำสวยๆลง YouTube ครับ นี่ เอาหวัดดีพี่น้องสวยๆได้บ่นี่
อะไรได้
หวัดดีไม่ได้เหรอ
ได้
โอ้เอาได้ก็หวัดดีหวัดดี
นี่นั่นคือพนมขนาดสิบบาท
เอาสวัสดีเนี่ยทำเนี่ย
หวัดดีแฟนคลับหวัดดีแฟนคลับสวยๆหน่อย อ่าหวัดดีแฟนคลับสวยๆ
ไหว้
สวัสดี
โอเคครับ คนนี้เพิ่นซื้อเจเพนครับ อ่าฮู้จักกันมาตลอดและอยู่น้ำกันมาตลอดครับ
มาซื้อแดดเดียวโนสามเจ้าเดียว
มีเจ้าเดียวเนื้อแดดเดียวครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากอืม พี่น้องเบิ่ง YouTube แล้วอยากสิอุดหนุนมาเด้อ มี
ที่ตลาดโนนสะอาด
ที่ตลาดโนนสะอาดนี่เนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียวไส้กรอกหม
อันูนี้ไส้กรอกหมู
ไส้กรอกเนื้อ
อันนี้ไส้กรอกเนื้ออันนี้ส้ม
มี แหนมหมูต้มหมู
แหนมหมูแหนมหมู
มีต้มเครื่องในวัว
อันนี้ต้มเครื่องในวัว
อันนี้หมกหน่อไม้ใส่หมู
อันนี้หมกหน่อไม้ใส่หมู
จ้ะ
นะครับ เอาพี่น้องเบิ่ง YouTube แล้ววันพุธรุ่นอยากสิมาอุดหนุนกับมาได้
จ้ะ
นะครับอยู่นี่ประจำ
อยู่นี่ประจำ
อืม อยู่นี่ประจำขออนุญาตไปร้านอื่นก่อนเด้อเจเพนเอ้ยบาทเนี่ยเอา
ค่ะ
เอาครับเดี๋ยวต่อไปเรื่อยๆ มาฮอดแผงนี่ขออนุญาตถ่ายทำเนี่ยเด้อ ถ่ายทำ YouTube ดิ ช่องอ่านายกิติชัยบาลีครับ อ่า ยังมือแรงกดเข้าไปเบื้องโลดว่างๆกระเทียนนายกิติชัยบาลีครับ ครับเล่าเป็นคณะทำงานด้านกฎหมายซอยเหลือเกษตรกรผู้ยากจนครับเล่าก็เลย ถือโอกาสช่วงโควิดมาถ่ายทำ ตลาดสดในพี่ให้น้องเบิงว่า มันมีคนมาซื้อบ่ แต่เดี๋ยวนี้มีแต่คนมีแต่คนขาย คนซื้อบ่มี มีแต่คนขาย อ่า ตลาดแปดเดียวออกหน้าจอสวยๆหน่อย
เมานี่
ขอ
ทำไมไม่ทำอย่างนี้
อ้าวต่อมาฟังทั้งพี่อีก
คือแปะ
ฟังทั้งนี้นี่แม่น ส้มหมูหรือส้มหยังนี่
ส้มหมูกับส้มเนื้อจ้า
เอาส้มหมูนี่ยางสีขาวๆ
จ้า
แต่ว่าถ้าส้มเนื้อ
สีแดงจ้า
สีแดงๆ อันนี้ใส่กรอกล่ะเป็นไส้กรอก
ใส่กรอกเนื้อกับใส่กรอกหมู
ไส้กรอกหมูฟังทั้งใดไส้กรอกเนื้อฟังทั้งใดไส้กรอกหมู
นี่ค่ะเนื้อ
เออนี่เนื้อ
อันนี้หมู
นี่หมูโอ้นี่เนื้อนี่คอละจักบาทหมูคอเลย
จ้า คอละสิบจ้า
หมูก็คอละสิบ
จ้า
อันมื้อนี้ก็คอละสิบคือกัน
จ้า
โอ้ขออนุญาตถ่ายทำเด้อนี่แม่ค้าผู้ขายสวยๆครับนี่ นี่ครับ เขากิตติชัย เล่าเลยมาขอทายพี่ทายน้องอยู่ตลาดบ้านเจ้าของนี่แหละครับตลาดโนนสะอาด เจ้าของก็อยู่โนนสะอาดก็เลยมาถ่ายทำขออนุญาตเนาะ
อยู่คุมไหนเนาะค่ะเนาะ
บ้านโคกลางตัว
โอ้ตี
ตำบลโคกลางอำเภอโนนสะอาดเฮา
เออ
อยู่บ้านโคกลาง เราก็ทำงานส่วนร่วมเป็นคณะทำงานด้านกฎหมาย ซอยเหลือพี่ซอยเหลือน้องนี่ละ
บอกเปิดโรงเรียนเร็วๆเขาจะได้ขายของ
เออ ครับ พี่น้องเป็นข่อยเป็นคว่ำบ่มีเงินจ้างทนายไปปรึกษาได้ครับปรึกษานี่บ่ได้เสียจักสลึง
ว่าเป็นหัวมันหรอก
ปรึกษาน่ะ คันเป็นข่อยเป็นคว่ำเด้ แต่ว่าคันบ่เป็นข่อยเป็นคว่ำบ่ให้ไปปรึกษา อ่ะ บ่ บ่ อันนี้มาพ่อเกือเก่า
เอาครับครับ
เกือเก่าเปิดหน้าให้พี่ให้น้องเบิ่งชัดๆเออเนี่ยแนะนำตัวเนี่ยเอาบาทนี่ซื้อหยัง
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่สมหมาย อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง
อยู่อยู่บ้านใดตำ ตำบล
ตำบลโนนสะอาด
ตำบลโนนสะอาด
เออ
เดี๋ยวนี้ออกจากพยาบาลแล้วมามาขาย
ขายนี่ละขายนี่ละ
ขายของอยู่ตลาดสด
ขายของตลาดสดนี่ละ
โอ้โควิดเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นยังไงขายดีบ่
กับพ่อได้ขายอยู่ครับ
เออพอได้ค่าตลาดเขาจะอยู่
พ่อได้ขายพ่อได้ขาย ครับครับพ่อได้การตลาดค้าขนมไม่ลูกให้หลานไปอยู่ครับ
โอเคครับโอเคครับอันนี้ อันนี้บักพริกอ่ะ
ครับ
อันอันถ้วยละ
ไว้ละสิบ
บักเขือเด้
เขียกับสิบ
บักเขือกระเสียบ
เออกบห้าสิบ
กบนั่นกบนั่นบ่ทันได้ปิ้งเฮ็ด
ปลาได้ปิ้งผมนอกอันคั่วให้อันบ่คั่วทั้งไตอันบ่คั่วก็มี
คั่วไว้ซื่อๆอันบ่คั่วก็มีอยู่ข้างล่างเนาะอันนี้หน่อไม้ก็มัดละเท่าไหร่นี่
อะไรยี่สิบ
ยี่สิบ
มัดละเช้า
แม่น
ได้คือเก่า
ป้ายูทูบเบอร์ผู้พี่ได้เป็นผู้เปิดเบิ่งพันโฆษณาให้เลยนี่
ฮะ <laughs> อ๋อเพิ่นเพิ่นบ่ได้โฆษณาเดี๋ยวกลับไปไหมก็ได้กลับไปไหมก็ได้โฆษณาให้นะครับ
โฆษณาให้ตัว
อันนี้ อันนี้เป็นช่องของนายกิติชัยบาลีอ่า เป็นคณะทำงานซอยเหลือเกษตรกรผู้ยากจนเรื่องกฎหมาย
อ่า
อ่าพี่น้องเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายบ่มีเงิน จ้างทนายไปปรึกษาได้ปรึกษาพี่เด้
จ้า
บ่เอาจากสลึงครับมานี่ที่โฆษณาให้อันนี้มันซุปหยังนี่เอา
จ้า ซุปหน่อไม้ซุปมะเขือถุงละสิบบาทสิบบาทแล้วก็ยำ
อันนี้ซุป บักบักหยัง
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ ซุปหน่อไม้
อ่า
อันนี้ก็
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขือถุงละสิบบาท อันนี้ยังขนมจีน
ไม่ใช่ยำยำยำตีนไก่
ยัง อ๋อยำตีนไก่
จ้า
ยำตีนไก่
ยำรวมมิตรทะเล
ยำรวมมิตรทะเล โอ
จ้า
้
เดี๋ยวทำให้โชว์เดี๋ยวทำโชว์ให้แป๊บนึง
ครับ
เดี๋ยวทำโชว์คือให้
ทำโชว์ให้เบิ้ง อืมอืมอืมทำโชว์ให้ดู
ทำเดี๋ยวทำโชว์ให้ดู
สวยๆสักชุดหนึ่ง
สวยๆชุดหนึ่ง
อืมอืม
ยำรวมมิตรทะเลสวยๆ
อ้าว อ้าวโอเค
มีกุ้งมีปู
โอเค
ห้าสิบบาทหกสิบบาท
ครับผม
ไม่อร่อยไม่จ่ายตังค์
ครับผม
อืม
อืม แต่ว่ามีแต่คนขายเด้อยู่นี่ <laughs>
คนซื้อก็มีค่ะคนซื้อก็มี
คนซื้อก็เดี๋ยวก็ลงลงมา <laughs> อันนี้ อันนี้เป็นยำเนาะ
อันนี้เป็นยำยำรวมมิตรทะเลยำรวมมิตรธรรมดา
อ่า อืมอืมอืม อ่านะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะทำโชว์ให้เพื่อนดูก่อนแป๊บหนึ่งทะเล
ยำ แป๊บเดียวครับ แป๊บเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวทะเล
อืมอืม อืม
อืม
อืม โอเค
เดี๋ยว
โอเค ตอนนี้แม่ค้าเพิ่นกำลังอันโชว์วิธีการเฮ็ดยำรวมมิตรให้เบิ่งครับ ว่ามีอันใดอันใดแน่
อืม
อ่า เพิ่นก็เลยถ่ายทำให้เพิ่นแต่ว่ามื้อแลงเบิ่งแล้วก็กดติดตามให้แน่เด้อ
อืม จ้า
กดไลค์กดแชร์ให้แน่
จ้า
เป็นหยังจะวางสั้น กะพอได้ค่าน้ำมูกน้ำมันไปหาไทยบางหันบางนี้นะ พอได้ซื้อขนมข้าวต้มพอได้ซื้ออัน
อันนี้ปูนะคะปูนะคะปูนะคะ
อันนี้ปูโอเคครับนี่ป
อืม
ู อืม
เดี๋ยวใส่กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ
อ่า อืม อืม
<laughs> นี่กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะกุ้งกุ้งกุ้ง
ครับ อันนี้กุ้ง อืม อ่า อ่า
สนใจคือ
ทั้งเบิดทั้งม้วนห่อนี่ราคาจักบาทปะเนี่ย
ขาย อันนี้ห้าสิบบาทค่ะถ้าสนใจมีเปิดคือขายคือวันพุธกับวันอาทิตย์แค่นั้นค่ะ
โอเค อันนี้เขาเอิ้นยำรวมมิตรนะครับ
จ้า
คันบ่แซ่บบ่เอาเงิน
จ้า
อ้าวโอเคครับผม โอเคครับผม เอาพี่น้องเบิ่ง
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ นี่ครับยำรวมมิตรเพิ่นอ้าวต่อไปพี่ โอ้ยแดด แดดโพดแดดโพด
เอาก็ท่านได้กินไปเท่า
บัว ยังบ่ทันได้กินเลย อยากกินลาบเทาแหมผู้เฒ่า อืม อันนี้ของหวานเตะ
จ้าเป็นวุ้นกะทิวุ้นมะพร้าวค่ะพ่อ
ของหวานเป็นวุ้นบักพร้าวขออนุญาตถ่ายทำได้เนาะ
จ้า
อันนี้ราคาสิบบาทนี่เนาะสิบบาท
บาทค่ะพ่อ
ตัวนี้ก็ราคาก็ถือๆแต่งบ่มีคนซื้อ
สิบบาทเบิร์ด
อันนี้ก็สิบบาทคือกัน
จ้า คนกับบ่ย่าง
คนก็บ่มี มีแต่แม่ค้า
มีแต่แม่ค่ะ
เอ่อนั่งวี่แวบแวบนะครับ นี่ ราคาอันสิบบาทสิบบาทนะครับ มีแต่แม่ค้า เปิดหน้าให้พี่น้องเบิ่งสวยๆก่อนนะ
โอ้บ่เปิดได้บ่พ่อย่านโควิด
ที่ ที่ญาติโควิดที่อ้าวพอเป็นหยัง เออ นี่กับผู้ขายด้วยผู้ซื้อนี่
ผู้ขายพ่อแล้วมาขายปลาแห้ง
ผู้ขายที่โอ้ขายฟังทางนี้เนาะ
มาขายปลาแห้ง
โอ้นี่ขายพวกนี้ โอเคครับ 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 วันนี้ขออนุญาตถ่ายทำเด้อ อ่า โอเคครับป้านมืดเลย แดดแดดมืดเลยแดดคักหลาย อ่า โอเคครับ อืมอืมอืมขออนุญาตไปร้านอื่นเด้อ มาฮอดร้านนี้กับประเภท อันนี้จานละเท่าไหร่นี่
ค่ะ
สิบบาท อันนี้ก็สิบบาทเบิดหรือหรือเศร้า
เก้าค่ะในถุงเก้าค่ะ
หมกม่วง อืมท่านได้ขายค่าตลาดไป
อ่าได้แล้วค่ะ
อืมอืมอืมอ่า โอเคครับ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงสิมาปิดอยู่ช่วงนี้ละ เพราะว่า แดดมันร้อนโพด ถ่ายต่อไปบ่ได้ดอก แล้วก็ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อ ครับ สวัสดีครับ